เนาะ พริกปิ้งปลา
ตำไปตำมาอื้อมาเผ็ดคือแดงเลย
สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาเฮิรนมื้อนี้ทุกคน มา แล้วก็สิกินข้าวกินน้ำอยู่เฮิรนพี่แหละกินเรื่องนี้ก็อ้อมไปจอบเบิ่งน้องเขาอัน กำลังกองน้ำสิดูดหนาเออสิดูดน้อง ปลาฮะก็ปล่อยปีเดียวไม่ฮู้ว่าสิใหญ่หรือสิน้อยอะ
เห็นบ่
สบายดีแน่เลย
สวัสดีอันไหนไม่ใหญ่
มื้อนี้ก็ สิได้กินข้าวกินน้ำอยู่เฮิรนเนาะมากะ
เห็นบ่
ฮะก็มาเมื่อค่ำนี้แหละกะนั่นนะทุกคน
ท่านนะธงสีขาวนะกกเสา
ก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศ เขากำลังอันโซเลกันเรื่องเฮ็ดโฮทรงอยู่ <laughs> ไม่ว่าเขาสิเฮ็ดเป็นบ่แลนี่
เอาตัวใหญ่
เฮ้ยแม่จะได้ให้กินมั้ย เนาะ
เดี๋ยว
พริกปิ้งปลา
กันเนาะ
อืม มันไฟไหม้แล้วไหมครับ
ยังนะ มันก็มีรอยแฮปพิกอยู่แถวยังว่าได้ฮะอันนั้นจ้ะ
อืม
หาย
ปาไว้ก่อนปาไว้ก่อน อืมแต่มันสิหมุนมันเลย มันเริ่มเละแล้ว <laughs> ปลามันแห้งๆก่อน เอาด้วยกันได้ มาเบิ่งต่อว่าเขาจะเฮ็ดเป็นบ่สองคนนี่เขากำลังแบบ ตึกกระทึกกันอยู่ ได้นะเอาห้องไปเล่นนะ
อืม อ้าว เอา
เซิร์นนั่นนะฮะ
ไม่ได้
เล่นเลยนี่ คอยยู่ไป
แล้วก็ โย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  มันสีขาวอยู่บ่ขาว
เดี๋ยวเสือไม้เนี่ยแทงไว้สัตว์กวกเบิ่นได้เสือไม้
นั่นบ่
อืม อันนี้มันตำแจ่วก่อน ตำแจ่วกินกับปิ้งปลาเด้อทุกคนนี่ วันนี้ก็น้องก็พูดแหละออกไปหนาพูเนาะอยู่แต่เขาอีร้อยแล้วก็ดีแล้วก็อีแม่ เขาน้องอยู่นาเนาะเขาออกไปเผาน้องนะทุกคนเจอปลาแดะ ยังบ่ปลาแดะยังไรเติบบ่
ยังจำเลย
ปลาตัว ยังเครื่องให้ นี่ นี่นะทุกคน ปลาแดกนี่ปลาแดกน้ำแดงๆเลยนะนี่ เจ้าปลาแดกได้มันยังแซ่บนี่ ปิ้งปลาไอ้นี่มาเบิ่งปิ้งปลานี่นี่ เอาจะน้อยสิ สร้างบรรยากาศได้ผังนะ เอาไปก่อน ตำมาโทมานี่ นี่เลยไม่ต้องทำไรตามกินพอแซ่บๆยำแหลงปิ้งครับ อ่าปิ้งปลานะทุกคน อืม น้องลีเป็นเป็นคนจัดการ
ใช่แต่ตอนหนึ่งเนาะ
อืมโอ้ยเสื้อลายเข็ม
แบบนี้ นั่นนี่บ่
อืม อืมตามนั้นเลย
อีกหมังหนึ่งเหรอพอเลย
ตามนั้นนะ
ตามไปตามมาอืมมาเผ็ดคือแดงเลย เดี๋ยวพริกละ
ยังมันยังไม่ทันได้นั่นซ้ำมันซิเปอร์อีกก่อนนะป่านะครับ ป่าตั้งแต่มือไปดูดน้องไปแหละ ระวังพูดน้องตานี่ ตำมักบัว เสิร์ฟมาเอิกก่อนตอนนี้
ใช่บ่มึงนะอัน
อืมเสิร์ฟบิ้งหนึ่งพอละ เสร็จแล้วมันสิพลาด
บ่มันมาพาดยันแต่มันส้มใส่ลาย
อืมพอพอ หลายแนวก็แล้ว กลิ่นหอมเริ่มมาแล้ว ตอนสุดท้ายก็คือเสื้อปลาแดะแล้วก็จบ อืม ตักใส่จานแล้วก็เสิร์ฟแล้วบัดนี้
มาคามสุดเลย
ตำแล้วเรียบร้อยแล้วเด้ มา
อีดิมันตำแซ่บนะเซิร์ฟ
อืม
โอ้แสบอะไรเวท
เซิร์ฟจ้า อืม แต่แซ่บ มาเอานะ ไม่ได้ตามเสื้อมาเอิกจิบ่เลย
ก็คืออะไรยอเชิญ
ในมาเอิกเนี่ย
อืม
ปิ้งปลานะปลาข้าวนี่ทุกคน เมนูปิ้งปลาข้าวกับปลาข้อกินกับตำมาโท
ตัวนี้
อืม มื้อนี้อากาศร้อนร้อน ปง
นี่ฮะมันขนาดซื่อๆเนาะ
อืม
มันถูกแหละ
มากินข้าวนำกันมื้อนี้นี่ อีแม่แล้วก็อีลอยอีลี่ เนาะสามคนสี่คนเอ้า
ปิ้งปลาแซ่บ
จำปลาก้อยปลาตั้งแต่พี่เอ็นนี่พุ่นแหละ
อืม
ไปได้แซ่บบ่อยละ
ปิ้งปลา
แซ่บ
ซื้อมือลี่เนี่ยตำมาโท
ฮ้อน
อืมนี่
ๆปิ้งปลาฮ้อน
ตำมาโทแซ่บๆ มาโทก็คือมาโทกระดานเนาะ
อืม
ๆมาโทรไม่ได้ฮด มันโทรเขาปูแทน
มาโลเพื่อฮะ
ซื้อ
ซื้อ หรือว่าแปะ
เพราะอีกคน
ไหนมันก็ไม่ได้มีธรรมทอง
เป็นมดแนวเลยมาโทร
มันโท
มันห้า
น้ำมันแห้งแล้วมื้ออื่นเขาก็ดูดได้เลย
อ๋อได้
วิทย์เลยพอไหม
อืม
เขาขุดเหรอเขาขุดคลองน้ำ เมื่อเขาดึงอี แล้วยืด ดึงแหวน
ไม่ได้หรอ
มันแพ้
อืมอืม
มึงซื้ออ่ะ
เอาอันน่ะ
ยั่วเสิร์ฟเนี่ยมาแพ้ทางไหน
เออ
เออแล้วก็ดึง เขาดึงแบบอีดึงนี่ไปนี่นะ
ดึงพอแล้วก็ดึงแบบแพงๆ
เขาเห็นเขากรองน้ำอะเขาให้น้ำเพิ่มเต็มข้างหนึ่ง แต่ข้างหนึ่งอัดไว้ไม่อ่อนนะ
หายแล้วเลยนะ หายแล้ว
อืม
เฮ็ดจังซี่ห้าเธอแล้วบักเยอะอะพุ่นแล่นแล้วเธอ ตามันก็แก้เธอแล้วก็
มาเจอ
มัดเธอเธอแล้วก็
จังไดเนาะ
อืมเขาเห็ดเปิด
ดึง
แล้วมันเฮ้ยมามาอีก
สบายฮะ แหมเจอแล้วก็ยกขึ้น
ลำบากเลย ไม่ได้ให้จนเจห้าเธอ
อืม
มันไม่ดูดครับ ของแบบ
เอาอันนั้นดึงอ่ะ
คล้ายนี่มันไม่ได้ง่าย
เอาเชือก บอลเธอทางไหนแล้วก็ทางนี้ก็เอาเชือกมัดเจอกับแผลแล้วก็ดึงทาง
ป้อนใส่น้ำเลย
เฮ้ยมันหลุดเลย
ป้อนใส่น้ำเหรอ
บ้านอาคารในท่อมันบ้านที่น้ำ
อืม บ่
แค่นั้น
เลยก็จุ่มเธอ
ตัวโยฮะ
แพงอะ
ตัวอยู่ก็ลงน้ำ
ตัวโยนนะจุ่มเจอน้ำแล้วก็
อืม
ทางพุ่นกับเขาดึง
นั่งเต็งไก่ลอย เราดึงคนเดียวเอออาเอออาทั้งของ
พืชแล้วเนาะมีไปแล้ว
พืชและอันนั้นมาจน ผัด แล้วไม่หรอกอ่าอ่า แพ้ออกนะบอกมันไม่อ่า
จนห้าหกเธอ
แน่นอยู่นี่บ่ เผ็ดเนาะตำมาโทนี่
อืม จากไหนเหรอ
อยากเลยนะ
ง่าย
นี่เสื้อมาเพชรห้าประมาณห้ามาก
อืม
อยากใช้อีก
เสื้อมาเพชรแดงงี้มาหนึ่ง พกมา
เสือลายลายเพชรอืม
เพชรมาหนึ่งแหละแซ่บ
ก็คือเอากระตุกมาก็หาน้ำเหลือง
ทุกคนลายอ่านหมด
หา
เอาละทุกคนที่ประมาณนี้แหละเนาะให้เบิ่งบรรยากาศในยามค่ำๆมื้อนี้นะ อ่าแล้วแล้วเนาะ แล้วก็ขอมาพบเจอที่ครับสมเบิ่งนะวิดีโอหน้าพอกันทุกคนพบเจอในหลายบาย
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายหลาย